นี่มันคือหัวแร้ง หัวแร้งปืน หัวแร้งปืนครับพี่น้อง เป็นหยังว่ามันจั่งเอิ้นหัวแร้งวะติ มันคือหัวอีแร้ง นี่ศพอีแร้งนะ หัวมัน หัวอีแร้ง แต่ก่อนนี่หัวแร้งบ่ได้เป็นแบบนี้เด้ มันสิใช้ในงานนั่น จอดสังกะสีนะ เฮ็ดสังกะสีนั่น ฮังลินนั่น หัวแร้งไปเผาไฟน่ะ บาดมันก็เป็นหัวแร้งไฟฟ้า นี่มันเป็นหัวแร้งปืน มันเหมือนปืนเลย เห็นบ่ มีหม่องกด <laughs> หัวแร้งแช่แบบปืน <laughs> หัวแร้ง ตะกี้ก็เป็นแบบนี้แหละ มันคือขวานนี่เด้ตะกี้ อ้าว มาดูกันภายในว่าทำไมมันพังเร็วจัง มันฮ้างแล้ว ไปดูภายในกันครับ ยังใหม่อยู่เด้นี่ ใช้พอสองเทื่อบ่นี่ ใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ ไฟมันจะเข้ามาสองเส้นเนี่ย AC 220 โวลต์จากปลั๊กไฟ ขดหนึ่งสิเข้าไปทางในขดลวด พอออกจากขดลวดแล้วก็สิมาตรงสวิตช์เนี่ย เจ้าเบิ่งหน้าสัมผัสสวิตช์ใหญ่บ่ เจ้าแบบทนแอมป์ได้สูงมากพู้นแหล้วนะครับ บาดที่นี่ตัวนี้เป็นหม้อแปลงเด้ เป็นหม้อแปลงเด้นี่ เห็นไหมครับ ไฟมันออกจากหม้อแปลง บาดนี้มันก็มาขดลวดเส้นใหญ่ๆ นี่ ลวดได้นี่ บาดนี้ก็มานี่บาด เห็นไหมครับ เส้นใหญ่มาโดยตลอดปุ๊บ หม่องปลายหัวแร้งนี่มันสิเฮ็ดเป็นวัสดุที่แบบว่า กระแสมันก็สิมาเจอกันอยู่นี่นะ แล้วมันก็จะฮ้อน อันนี้บ่แม่นเอาแบบหัวหยังก็ได้เด้ ปลายหยังก็ได้เด้ บ่แม่นเด้ ถ้าเป็นพวกเหล็กธรรมดานี่มันบ่อมตะกั่ว บ่ดูดตะกั่วแบบนี้เด้นี่ นี่เห็นนะ ต่างหากเด้ครับ บ่แม่นว่า โอ้ ไปเอาลวดมาใส่เฮ็ดเป็นปลายหัวแร้ง บ่แม่น พอถืกความร้อนแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นี่ มันสิดึงตะกั่วไว้เด้ ดูดตะกั่วไว้เด้นี่ บาดนี้ถ้าปลายมันบ่ฮ้อน มันบ่ฮ้อนอยู่แถวนี้ แสดงว่าแถวนี้มันหลวมเด้ <laughs> เห็นบ่ อุ้ย พันใหม่ได้บ่นี่ แล้วแต่ผู้ใดสิพันโลด อุ้ย นี่คือ LED เด้นี่พี่น้อง LED ป๊าด LED สีขาวถุงใหญ่หนึ่ง เนี่ย <laughs> โอ้ย ไหม้แล้วพี่น้อง ลวดทองแดงมันคือไหม้ไวแท้ ลวดนี่ นะครับ ลอกยี่ห้อมันออกนะครับ ภายในหัวแร้งปืนก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง หัวแร้งปืนแบบสมัยเก่าดั้งเดิม ผู้ลางคนบ่ทันเคยเห็นเนาะ ทางในมันเป็นแนวนี้เด้อนี่นะครับ โอ้ย เป็นจั่งซี้นะครับเด้อ คันสิพันใหม่ก็พันได้ล่ะวะ บ่พื้น แต่ราคามันก็บ่หลายบาทดอก บ่พื้นเนาะ อ่ะ อันนี้ในกรณีหัวแร้งปืนครับ เป็นหยังคือต้องใช้หัวแร้งปืน เป็นหยังคือต้องใช้หัวแร้งแช่ ถ้าเป็นช่างก็ต้องใช้หัวแร้งแบบนี้นะ หัวแร้งแช่นะครับ ต้องทำความสะอาดปลายมันนำเด้อนี่ ดำแล้ว หัวแร้งแช่นี่ก็คือมันจะมีความร้อนในการแช่ไว้ 30 วัตต์ ความร้อนมัน แล้วบัดทีนี้เวลาสิใช้ยามกดเข้ามันก็ขึ้นเป็น 100 กว่าวัตต์แหละนะครับ งานอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่แล้วเฮาสิบัดกรีอยู่โดยตลอด เฮาก็เลยต้องการความร้อนที่มันมีอยู่ตลอด บัดนี้หัวแร้งปืนก็เหมาะสำหรับงานที่บ่ได้ใช้ความร้อนจากตัวที่มีการแช่ไว้ตลอด เวลายามสิใช้ก็มากดใช้บัดกรี ส่วนมากแล้วหัวแร้งแบบนี้ก็สิเป็นเอาไปใช้ในงานภาคสนามที่ต้องการความร้อนเร็ว แล้วก็บัดกรีเป็นจุดๆไป โดนๆจั่งบัดกรีเทื่อหนึ่งแบบนั้นนะ งานซ่อมรถก็ใช้หลายนะครับ งานซ่อมรถ งานซ่อมไดนาโมพวกนั้น ซึ่งบ่ค่อยได้บัดกรี โดนๆจั่งมาจอดเทื่อหนึ่งซี้นะ ก็สิใช้หัวแร้งปืนนี่แหละครับ มันก็ออก 100 กว่าวัตต์ได้ล่ะก็ได้ ความร้อนมันเนาะ ถ้าร้อนหลายๆ ตะกั่วก็ไหม้หลายผลก็บ่ติด นั่นแหละครับ หัวแร้งปืนนะ ตัวนี้เด้อพี่น้อง ตัวนี้มันไหม้แล้วครับ งานก็เป็นแบบนี้ ประกอบง่ายๆนี่แหละครับ หม้อแปลงก็ได้ เอาให้เบิ่งครับว่าในกรณีหัวแร้งปืนทางในมันเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ไหม้ไวซะเหลือเกินนะครับ เว้าฟังเด้อ หัวแร้งปืน คักแรก